สำนักงานใหญ่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกหรือพสลแถลงจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของการก่อตั้งองค์กรพุทธระดับนานาชาติครั้งสำคัญ โดยมีนายพัลลภไทยอารี ประธานพสลและนายมนเทียนธนานาถเลขาธิการ และนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรมร่วมแถลงงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้นำชาวพุทธทั้งพระสงฆ์และฆราวาสจาก สามสิบ ประเทศทั่วโลกเดินทางมาร่วมงาน ในวาระสำคัญนี้ ชาวพุทธนานาชาติจะร่วมกันน้อมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายชัยพลระบุว่า พสลเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ได้รับการรับรองตามกฎหมาย รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อตอกย้ำว่าประเทศไทยคือศูนย์กลางพระพุทธศาสนาระดับโลกอย่างแท้จริง ไฮไลท์คือการประชุมใหญ่หัวข้อการบ่มเพาะปัญญาและความเป็นอยู่ที่ดีในยุค เอ ไอ ร่วมกันนำเสนอโดยนักวิชาการชั้นนำ มุ่งหาวิธีประยุกต์หลักธรรมกับเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการประชุมยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และมหาวิทยาลัยพุทธโลก พสลก่อตั้งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ศรีลังกา จากความร่วมมือของชาวพุทธทุกนิกาย เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเป็นเอกภาพ ปัจจุบันมีสำนักงานใหญ่ถาวรในกรุงเทพมหานคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและการสนับสนุนจากรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง